สวัสดีครับมื้อนี้พาตำบักหุ่งกินครับมื้อนี้ <coughs> กินครับทอดไข่ครับมื้อนี้ ตำบักหุ่งก็ทอดไข่ครับทอดกากหมูครับ สามอย่าง ทอดกากหมูครับ ซื้อมาใหม่ครับกรอบๆเลยครับ ซื้อบักหุ่งมาครับบักหุ่งแม่ค้าเพิ่นฝานแล้วครับ ขอซื้อนำเพิ่นห้าบาทครับนี่ครับ แช่เย็นอย่างดีครับ มันก็แถมบักเขือเทศครับกับบักนาวให้พร้อม ญาติกันครับอยู่บ้านเจ้าของแล้วเอาขายให้ ปลาร้าลงไปครับปลาแดก รสชาติท่าทางเป็นตาเผ็ดอยู่ครับ แต่กินได้ ปลาแดกเค็มบ่ต้องใส่หลาย ใส่น้อย มันบ่เค็มปานใดดอกวะปลาแดกเด้อ ตำบักหุ่งบ่ได้ตำโดนครับ ตำโดนหลายสิบ่แซ่บครับ เราตำส่ำนี้ล่ะ บางคนเขาตำคาวเดียวเขาก็ปรุง ซิมเบิ่งครับ ขาดน้ำปลานิด ใส่น้ำปลานิดนึง อันนี้ก็ใช้ได้ครับผมกินกับบัด ใส่ถาดเลยครับ นะครับกินน้ำแซ่บๆกัน กินน้ำทอดกากหมูครับ ข้าวเช้ามื้อนี้ ครับกับทอดไข่ครับผม ทอดไข่ก็เหลือแต่มื้อคืนครับ เอ้ยมา กินต่อ มื้อคืนทอดสองหน่วย กินเขาก็ทอดไข่กลับมาแต่กสินคำหมู่บ้านนี่ นะครับรถรับจ้าง กลับมาคำร้านค้าปิดหมด ไปซื้อนักกินก็มีแต่ร้านค้าปิดก็เลย <coughs> มีร้านค้าหนึ่งมันได้ปิดเนาะ มีไข่ขายก็เลยซื้อไข่มาอั่น ทอดกินมื้อคืนนี่ ว่าร้านเราบ่ได้ขายผักขายหยังดอก ว่าร้านอื่นปิดหมดแล้ว ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งอะมื้อคืนนี่ ย้อนขี่รถไปซื้ออยู่ ในเพื่อยังตลาดมันกับตลาดสด ตลาดเทศบาลก็ปิดแล้ว แม่ค้าเก็บของเมียบ้านมันเนาะ เดี๋ยวดอกไข่มาทอดแล้วมื้อคืนนี่ กินเลยเหลือ ทอดสองหน่วย วันนี้ผักครับ มื้อนี้บ่มักผัก เลยบ่ได้เอาผักมากับนำ เช้านี้มันได้ได้ไปซื้อ หมักหุ่งเขาเจ้าฟานเดียวอยู่ร้านร้านขายตำบักหุ่งเนาะ อยู่อั่นตรงข้ามปั๊มมันอโศกเขาเจ้าว่าหมด ว่าเบิ่นว่าหมด <laughs> บอกผิดครับเขาเจ้าว่าท่านได้ฝานมาท่านก็เลยสิไปซื้อร้านอื่น เลยขี่ไปซื้อร้านทั้งพุ่น เมื่อนั้นมอดเรามายามเบ็ดเมื่อนั้น เห็นเสียงยางแต๊ดแต๊ดแต๊ดนี่มื้อเช้าผมนอนเพิ่งตื่น มื้อเฮ็ดแกงไก่ปั๊มกินนะครับ มายามเบ็ดในมื้อเช้า จักปลาติดบุ ต้องใส่สิบ่ติดดอก บ่เห็นเราเอื้อน ยางมาก็บ่เห็นปลุกผมอ่ะบ่เอื้อนผม ผมก็นอนเสยเนาะ ช่วงเช้าๆ แต่ว่าป่ามันบ่อนหลาย เราแหวานสิได้อยู่ บ่มีแห แต่ว่า ให้นี่ครับ <coughs> ให้ที่ผมถ่ายเบิ่งอ่ะ อยู่ตรงหน้าเฮียนผมเนี่ย ป่าบ่อนหลายเที่ยแล้ว ซุ่มป่าคอตัวบักใหญ่เนาะไอ้มอดเราเห็น ถึงแม่ป่า แม่ป่าลูกคอก ออกลูกมามัน ลูกมันก็ไหล เลี้ยงกับไปท่อระบายน้ำ เพิ่นเฮ็ดท่อระบายน้ำเนาะเป็นน้ำไปใส่หน้าฟืน <coughs> หน้าผมมันเฮ็ด ลูกปลาลูกคอก ปลาลูกคอกแล่นออกไปนี่ท่อระบายน้ำเนี่ยมันออกไปให้หน้าทั้งคุณ ตอนแม่มันนี่อยู่ให้นี่ครับ อยู่ให้หน้าหน้าผมนี่แหละ <coughs> ว่าพื้นแม่มันพอผมเห็นอยู่นะ <coughs> มันโดด ให้เห็นอยู่ มันบ่อนเนี่ยเขาเห็น ตัวพวกนี้ โอ้ยสั่งบ่มีแหวานบาน <laughs> ไอ้มอดเราไปซื้อเบ็ดมาน่ะ เบ็ดคันละสามบาท ส้มร้านเขาขาย เครื่องจักสานก็มีครับพวกกันขายกระตาขาย ซุ่มหยังเห็นไหมครับ ซุ่มเขาขายไม้กวาด แถวบ้านผมก็เอาขายเขาเอามีมีเบ็ดขาย อันละสามบาท ผมไปซื้ออูมานอนกับซื้ออยู่นั่นน่ะ ว่านหมู่ก้อนก็ไปกินหมูกระทะน่ะ นี่ยังกาฬสินธุ์ แฟนคลับขอมาปะ ผมไปคิดอยากเลยก็เลยไปกิน ไปกินทั้งข้าวผัดทั้งแตงโมทั้งอันไอศกรีมมา <laughs> แล้วก็แซ่บไปแล้วครับคุ้มอยู่ ซุ่มพวกแฟนคลับคนเบิงเขาอยากเบิงผมกินเนี่ยย่างนะผมก็เลยไปกินในเบิงก็ย่ามคิดอยากก็จะไปกินอยู่ดอก ก็บ่อยากยังสิบ่ไปกินนะครับ เดี๋ยวนี้เอาไปกินบ้านเดี๋ยวนี้เขาจะขายกิโลละร้อย คนหนองคายเขาออกมาเปิดอยู่กับย่างตลาดกับไร ร้านนี้ผมเคยกิน เขาเอาไปเปิดในเมืองกสินพร้อม ร้านเนี่ยย่างก็ร้านหมูกระทะครับ เขาเจ้าก็ขาย เอาไปกินบ้านก็แค่ร้อยเดียวครับกันเอาไปกินบ้าน ก็ติดป้ายอยู่เดิน เขาขายถือก็ ว่าเพื่อน เนี่ยย่างขายพอเพียง ตะกี้ราคาสองร้อยเดี๋ยวมันเสียร้อยเดียว เฉพาะกลับไปกินบ้านนะครับร้อยหนึ่งถ้าก็กินในร้านก็สองร้อย สองร้อยยี่สิบบาท ย่างตลาด ผมมากินเนี่ยเพื่อย่างตลาดผมก็ไปกินที่เมืองกสินนะ เพราะว่า มันก็สิ ประหยัดเงินไว้ซื้อน้ำกินกับน้ำแข็งนะครับ นี่เมืองกสินมันหัวละร้อย นั่งกินผู้เดียว สบายใจดี บ่ได้ กินหลายคนมันก็บ่วุ่นวายครับมันบ่ได้เปลียงน้ำแข็งบ่ได้ซื้อน้ำแข็งเพิ่ม ครับ เราเหนียวเหมือนแล้วอิ่มแล้วครับขอบคุณอะไร รับชมกับมือเนี่ย ขอบคุณมากมาก ที่รับชมมาให้กำลังใจครับ แซ่บอยู่ตำหุ่งกันดิ <laughs> ทอดกากหมู ทอดกากหมูทอดไม่ไม่กรอบดีดี ครับ ทอดไข่ก็แซ่บ ครับ ขอบคุณครับ